สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู เอ่อชาวประมงนะครับเขาไปหาหอยกันครับโอ้โหนี่ครับเหน็ดเหนื่อยเห็นสีหน้าแล้วครับ แบกกันตัวโก่งมาเลยฮะ จะเป็นประเภทหอยนะครับ เอ่อมาดูกันนะครับว่าหอยอะไรนะครับโอ้ผ้าหล่นนะฮะ มาดูกันนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่เลยครับโอ้ยสีสันสวยงามมากครับ นี่ฮะอืม นี่เหรออ นี่ตัวผู้ตัวเมียครับสีแดงนี่ครับ
นี่เป็นหอยตัวเมียทางนั้นเลยเนี่ย
หอยตัวเมียนะฮะ
แต่ตัวผู้กินไม่ได้
ตัวผู้กินไม่ได้
นี่เป็นกระดือกระดือหอยกาบกาบเปลือกบางอ่า
สะดือหอยกาบอ๋อเป็นหอยกาบนะฮะหอย
หอยกาบเปลือกบางหรือว่าไทยทาง ไอ้คนเรียกย่างก็หอยหอยใบย่าง
หอยกาบเปลือกบางหรือว่าหอยหอยใบยางนะฮะนี่ครับอยู่ในมือพี่กันครับโอ้ดูก่อน โอ้เฉพาะสีแดงๆนี่ค่อยกินได้นะคือตัวเมียนะครับพี่
ได้ ได้ทางนั้นเนี่ย
อ๋อตัวผู้นี่มันจะออกสีดำแล้วก็จะเป็นแบบ
ตัวผู้ อันยับยับหน่อย
หยาบๆเป็นทรายนะฮะเขาก็มากินกันเป็นเอ่อ
อืม
เป็นหอยเป็นนี่นะฮะนี่ครับ อืม อันนี้ผมว่าถ้าได้ถังขนาดนี้ตัวมันต้องได้เป็นเป็นร้อยๆเป็นพันตัวแน่ใช่ไหม แล้ววิธีการหาหาไงครับ
ก็ไปดำ
ดำเอาเลย
ดำดำใต้น้ำ
ใช้ถังนะฮะ
อืมใส่ทั้งปั๊มลม
ดำถังเอา อ๋อถังลมนะฮะนู้นแถวไหนแถวแถวเกาะทะลุนู้น
ไปเท่านั้นนี่วันนี้ไปนู้นมาไปถุงยางมา
อ๋อไปทุ่งยางมา
ถุงยางกลางก็เปียกนะ
อ๋อทุ่งยางนะฮะ นี่ครับสองถังเลยนะฮะว่าผมช่วยหิ้วไหม
ไม่ไม่ต้องไม่เป็นไรหิวได้ไม่เป็นไร
ฮะ จะหิ้วขึ้นไปนู่นเหรอ
ได้
โอ้ครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่า บนรถเขานะฮะว่าเขาไปเอาไปที่ไหนครับ
จ้า พี่นานอยู่บ้านย่า ค่ะ
ช่วยไหมช่วยไหม โอเคนะครับเดี๋ยวผมช่วยนะฮะ นี่ครับ
พี่นานอยู่บ้านย่าไปดูตา
ทางขึ้นอยู่ไหนทางขึ้นอยู่ไหนเอ่ย นี่ขึ้นทางนี้นะฮะ
อยู่บ้านย่า
ขึ้นทางนี้นะครับ
บ้านยายเรนูรู้จักไหมคนหน้ารู้จักบ้านยายเรนูไหม
ไปแล้วครับ พี่เขานี่มีอาชีพ ออกออกปลาประมงโดยตรงนะครับเป็นประมงพื้นบ้านนะครับโดยใช้เรือ หางของเขานะฮะ ออกกันคนสองคน ตายายนะครับหรือว่าสองคนสามีภรรยานะครับนี่ครับ บางวันก็ได้หอยบางวันก็ได้ปู บางวันก็ได้ปลานะครับ
เอวมานะนักนะ
โอ้โหนี่ครับผมช่วยหิ้วมานี่ครับหนักเหมือนกันนะฮะเนี่ยโอ้ประมาณกี่โลได้เนี่ย ผมว่าสิบกิโลได้นะฮะนี่ครับ
อันนี้พาไปลวก
นี่ไปลวกเหรอ
พาไปต้มให้สุกแล้วมาล้างสักสองสามน้ำแล้วก็พามาขายกิโลละแปดสิบ
อ๋อ อ๋อไปต้มไปลวกก่อน
จ้ะ
แล้วก็มาขายโลละแปดสิบบาทนะครับแบบนี้นะครับอืม
จ้ะ
โอ้ได้หลายโลแน่ นี่ครับ ครับ อ่านี่ครับอันนี้เป็นส่วนของ
สะดือหอย
อ่าของสะดือหอยเป็นหอยตัวผู้หรือตัวเมียครับ
เนี่ยหอยเนี่ย
ทั้งสองแบบนะ
อ่าเนี่ยเนี่ยไอ้สะดือสะดือเนี่ยมันอยู่กับตัวนี้แล้วก็ผ้า
อ๋อ
ผ้ามันอยู่ตรงกลาง
อ๋อมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มันอยู่ตรงกลางเนี่ย
อ๋อมันอยู่ตรงนี้นะ
จ้าก็ผ้ามา
อืมแบบนี้เกาะเกาะกระเปลือกอยู่นะฮะ
จ้าก็กระเปื้อ
ถ้าไม่มีตัวนี้เออมันจะมันจะไม่มีตัวยึดกระเปลือกมันนะมันก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ
อ่า อ่า เปื้อประกอบสายประกอบฟ้า
อ๋อเปลือก
ประกอบเปื้อประกอบแบบนี้
ประกบซ้ายขวาเป็นคล้ายๆผังผืดเป็นเอ็นมันนะครับ
อ่า
พี่หยิบนี่ดูหน่อยอันใหญ่เนี่ยเป็นเพราะอะไรมันถึงใหญ่กว่าเพื่อนอย่างงี้ครับ
ก็สมบูรณ์มะ ตัวมันอ้วน
สมบูรณ์โอ้ถ้าได้แบบนี้หมดก็แจ๋วเลยนะสุดยอดเลยนะครับเนี่ยประมาณขีดหนึ่งได้นะครับดูครับอืม กินดิบได้เลยไหมเนี่ย
ที่ก็พาไปพัดเอพัชชาที่อ่า
ผัดชา ไม่ถ้าสมมติมีคนไปเอาไปจิ้มวาซาบิซอสญี่ปุ่น
น่าจะได้นะเห็นเขาเห็นแฟนเขาบางทีเต็ดๆเขายังเคี้ยวก็หวานเดียว
กินดิบไปเลย อันนะกินได้นะสรุปมันกินได้นะครับ
อ่า
มันก็คงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมชิ้นนี้ดูนะครับ ไม่ไม่ล้อเล่นนะยังไม่ซื้อกะทีนะครับ
ก็เหมือนที่ว่า ก็เหมือนจะทำแบบตะไคร้น้ำจิ้มอะ
อ้ำนะครับ ชิ้นใหญ่มากนะครับนี่ครับ อือหือพี่ลองอ้าปากนี่ผมจะให้กิน <laughs> พี่ไม่กล้าลองนะครับ
หั่นบางๆทำน้ำจิ้ม
โอ้ คิดว่าทั้งสองถังเนี่ยพี่คิดว่าได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเป็นเงินนะครับ
นี่ อ๋ออันนี้อันนี้ประมาณ
เป็นเงินนะพี่คิดว่าพี่จะขายได้เท่าไหร่วันเนี้ย
ตีไปประมาณสิบห้าโลโลละร้อยเจ็ดสิบส่งแม่ขานะ
ครับ ร้อยเจ็ดสิบ ทั้งอันนี้ด้วยนะ
อันนี้อันนี้
อันนี้ด้วยนะเอา
อันนี้ประมาณ
หรือว่าอาจารย์นี้ก่อน
ห้าหกโลได้
อันนี้เอาอันนี้ก่อนสะดือหอยก่อนเนี่ยตัวนี้ได้ราคาเยอะที่สุดคือตัวนี้ ตัวนี้ถึงพันไหม
สองพันกว่ามั้ง
สองพันกว่านะโอ้ไม่เบานะฮะสองพันกว่าก็โอ้ สองพันกว่าก็ได้เยอะนะพอได้ค่าน้ำมันนะ โอ้สะดือหอยนี่ได้สองพันกว่านะครับแต่ตัวนี้สองถังนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
มันจะได้ประมาณห้าหกร้อยได้
สองถังนะ
จ้ะ
เอาไปลวกก่อนนะครับเอาไปลวกแล้วก็ เอ่อเอาไปลวกแล้วก็จะเอามาใส่ถุงนะถุงละหนึ่งกิโลหรือว่าครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลนะฮะ ครึ่งกิโลเท่าไหร่
ครึ่งกิโลสี่สิบ
สี่สิบบาทก็โลละแปดสิบนะเอาไปลวกมาก่อนนะครับนี่ครับ โอ้ยก็มื้อนี้วันนี้ก็ได้ประมาณ สามพันนะฮะน่าจะได้อยู่นะครับสุดยอดเลยครับ ชีวิตชาวเลนะครับชาวประมงนะฮะ โอ้โหนี่ครับก็ถือว่าโอเคคุ้มค่านะวันนี้นะ ถือว่าคุ้มเหนื่อยนะครับวันนี้ครับก็โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ การหาอาหารทะเลมาให้พวกเราได้กินกันนะครับแบบนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวบางเบิดนะครับอยากจะเจอวิถีชีวิตธรรมชาติแบบนี้ก็มาเที่ยวกันได้นะครับกับ รูปแบบของชีวิตชาวเล คนประมงชายฝั่งแบบนี้นะครับเขาจะอยู่กันแบบนี้นะฮะอยู่เป็นเพิงแบบนี้นะครับ เป็นซุ้มๆๆๆนะฮะแล้วมีเรือจอดตรงนี้นะครับ
ไหนนะครับ
ครับโชคดีครับนี่ครับไปแล้วครับ พอได้เขาก็ไปขายแล้วครับ นี่ครับ ไปขายให้แพนะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ บางเบิดครับ